สวัสดีครับ สวัสดีคนเบิงทุกท่านครับผม สวัสดี FC เบิร์สุขูสุคนครับผม สวัสดีไปทางประเทศเกาหลีนะครับ <laughs> สวัสดีเจ้าของงานครับ สวัสดีพี่ออสครับผม สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม อยู่กับงานโคกหนองนาโมเดลครับผมมื้อนี้อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่เบิ่งมุมกว้างๆกันไปนะครับ แปลงนี้นะครับผม เป็นงานโคกหนองนาโมเดลครับผมกับพื้นที่ประมาณ3ไร่น้อยๆนะครับผม ประมาณ3ไร่น้อยๆเป็นงานนะครับผม ขุดแก่ของเก่าจักหน่อยหนึงอยู่นะครับผม โดยทีมงานชูโชคทวีทรัพย์นะครับ สิ่งที่เห็นต่อหน้าท่านนะครับผมก็เป็นคลองใส่ไก่นะครับผมมีหลุมขนมครกแล้วก็มีบ่อนะครับผม บ่อทรง freeform ตัว infinity หรือว่าคล้ายๆกับเลข8บ้านเล่าเอิ่นจังซี่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งกันครับ สิ่งที่เห็นได้นะครับผมกับแปลงนี้เลยนะครับผมบ่แม่นว่างานขุดออกมาในรูปแบบใดนะครับผมสิ่งที่เห็นได้ของแปลงนี้ก็คือ เจ้าของงานเพิ่นมีการเตรียมความพร้อมดีแรงนะครับผมบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดบาดาล การเฮ็ดโซลาร์เซลล์นะครับผมการเฮ็ดห้องน้ำการเตรียมต้นไม้มาปลูก หรือแม้กระทั่งการที่เตรียมฟางก้อนนะครับผมมาไว้คลุมดินนะครับผมเป็นสิ่งที่หลายๆเจ้าของแปลงนะครับผมขาดตรงนี้อยู่เนาะครับเนาะเท่าที่เห็นมานะครับผมแต่แปลงนี้เพิ่นเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ หรือว่าเตรียมองค์ความรู้ของเพิ่นค่อนข้างที่สิแน่นเลยทีเดียวนะครับผม ผมมีความเชื่อว่า 99.9%เลยว่าแปลงนี้สิเป็นแปลงที่สวยงามมากๆเลยในอนาคตนะครับผม ประมาณนี้อ่ะเข้ามาสู่นะครับผมงานขุดโคกหนองนาเฮาต่อนะครับผม เบิ่งพี่น้องอยากโชว์อยากอวดแห้งนะครับผมน้ำนี่ปื๊ดเป็นตะโดดแห้ง <laughs> น้ำใสแห้งนะครับผม นี่อู้เป็นสีฟ้านะครับผมเป็นสีฟ้าคล้ายๆ กับทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ ที่เราเห็นนะครับผมอยู่นี่สีน้ำสีแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียวปนทรายนะครับสิออกมาประมาณนี้นะครับผม แบบว่าโอ้งามแห่ง ตรงนี้มีธนาคารน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำเต็มไปหมดแล้วมองไม่เห็นแล้วนะครับ มีธนาคารน้ำด้วยนะครับผม งามแห่งงามแห่งสีน้ำนี่งามแห่งนะครับผม ตัวนี้เป็นบ่อทรง freeform ทรงเลข8นะครับผมเจ้าของงาน request เข้ามา แล้วก็เพิ่นอยากได้รูปหัวใจอีกจักรูปหนึงเพิ่นว่าแต่ว่าพื้นที่มันบ่อำนวยเนาะผมลองเล็งเบิ่งแล้วเรื่องของการจัดการพื้นที่มันบ่ลงโตก็เลยตัดในเรื่องของบ่อรูปหัวใจไปบ่อหนึ่งข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม โซนนี้นะครับผมก็สิเป็นโซนของคันล้อมเนาะ ด้านบนเราสิเห็นเป็นคันล้อมแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่ต่อออกมาจาก สระเลข8นะครับล้อมยาวไปนู่นนะครับผมอ้อมยาวไปเลยนะครับผม ฝั่งขวามือจะเป็นคันล้อมนะครับผมขนาดกว้างอยู่ประมาณ4เมตรนะครับขนาดหลังคันประมาณ4เมตรสามารถปลูกต้นไม้ได้1แถวนะครับผมแล้วก็สามารถใส่รถกระบะแล่นได้นะครับผมแล่นอ้อมได้เลยนะครับ นี่ อยากเห็นตรงที่ผมย่างอยู่นี่นะครับผมก็สิเอิ้นว่าเบิร์มเฮาก็สามารถปลูกต้นไม้ปลูกอิหยังได้คือกันนะครับผมน้ำสิบ่ได้ขึ้นมาถึงนี่นะครับผมน้ำสิอยู่ตรงคลองอยู่แล้วนะครับผม แต่นิยมปลูกกันตรงนี้แหละตรงริมๆขอบนะครับผมเพื่อจั่งใดจั่งหนึ่งน้ำท่วมขึ้นมานะครับผมน้ำท่วมทุ่งนาขึ้นมานะครับผมเพื่อมันซึมมันอิหยังเข้ามาในพื้นที่เราได้ต้นไม้เราก็สิบ่ตายนะครับผมแต่ว่าส่วนมากเนาะก็ หน้าเลยหน้าฝนไปหน่อยหนึ่งช่วงน้ำมันลงนะครับผมก่อนสิฮอดหน้าหนาวก็นี่แหละครับตรงนี้นี่เศรษฐกิจอย่างดีเลยนะครับปลูกผักปลูกบักพริกปลูกบักเขือปลูกบักแตงโอ้เฮ็ดเป็นข้างเฮ็ดเป็นหยังอย่างดีเลยนะครับตรงโซนนี้นะครับผม อ่ะหันมาฝั่งซ้ายมือครับผมฝั่งซ้ายมือเราจะเห็นเป็นร่องสวนนะครับผมตัวนี้ความกว้างของแปลงนะครับผมอยู่20กว่าเมตร28เมตรนะครับผมร่องสวนก็สิได้บ่ยาวแรงนะครับผม ไม่สั้นๆน่ารักน่ารักนะครับผมเฮ็ดเป็นร่องเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับผมเพื่อเพิ่นอยากเลี้ยงปลาหลายๆชนิดเนาะ เราก็มีการตกแต่งขอบตกแต่งคันให้นะครับผมนี่ ขึ้นเป็นงานเป็นสันเป็นแนวเลยนะครับผม ดินจะออกเป็นดินเหนียวปนทรายที่เห็นนะครับเป็นกาบๆพอลูบมาแล้วมันจะเป็นกาบๆอย่างที่เราเห็นมันอาจจะไม่เนียนตามากนะครับผมมันอาจจะบ่เนียนตาปานใดเพราะมันเป็นดินเหนียวปนทราย นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลงบนนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับอึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขึ้นมาด้านบนนะครับผม โซนที่เราเห็นเนี่ย ตรงนั้นนะครับผมก็สิเป็น ทุ่งนาเนาะสิเหลือนาไว้ประมาณงานหนึ่งนี่แหละครับผมเอาไว้นะครับผมเฮ็ดแบบออร์แกนิกนะครับผมเฮ็ดแบบออร์แกนิก แล้วก็เฮ็ดคันนาน้อยๆไว้ให้นะครับคันนาเล็กๆไว้นะครับประมาณว่า สามารถย่างอ้อมได้นะครับผมแต่ว่าปลูกต้นไม้บ่ได้เด้อคันนาน้อยๆมันเต็มนะครับผมทำไว้แค่กว้างประมาณ80เซนถึง1เมตรนะครับผมแล้วก็เฮ็ดทางลงไว้ให้นะครับผมเฮ็ดทางลงไว้ให้แล้วนะครับ นี่จะเป็นนา แล้วก็ส่วนฝั่งที่เป็นทางย่างนะครับผม ทางย่างหรือว่ารถแล่นได้ตรงกลางนะครับผมก็สิเว้นไว้ให้ประมาณ4เมตรถึง5เมตรนะครับผมสามารถปลูกต้นไม้ได้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ก็ได้นะครับผม นี่ส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะครับ กว้างอยู่นะครับผมบ่แม่นแต่4เมตรดอกน่าจะถึง5เมตรเลยนะครับผมตรงนี้สามารถปลูกต้นไม้ได้2ฝั่งเลยทีเดียวนะครับผม บรรยากาศอ้อมๆเป็นจั่งซี้ครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งกับคุณพ่อเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังผู้นี่เรื่องบุญขมุงขมำยงเพิ่นไป <laughs> ขยันอีหลีนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับผมบ่ต้องคิดถึงสภาพแดดขนาดใดนะครับผมบ่มีต้นไม้ เพิ่นเฮ็ดงานแบบว่าโอ้เก่งแฮงนะครับพ่อ มาตรงกลางนะครับผมก็สิเป็นโซนนี้ค่อนสิใหญ่พอสมควรนะครับผม สูงกว่าดินเก่านะครับผมประมาณสัก 70-80 เซนนะครับผมเป็นโซนของการทำบ้านนะครับผมนี่ที่เราเห็นทางหน้านี่กว้างนะครับผมสามารถจอดรถได้อยู่มั้งจาก10 คัน <laughs> จอดรถนะครับตั้งแต่ริมสระเลข8มาจนถึงบ้านตรงนี้ก็น่าจะจอดรถได้เยอะเลยแหละ อาจจะเห็นเป็นที่ปลูกต้นไม้นำนะครับผมเห็นเป็นหมอง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวกันแล้วแต่เพิ่นสิจัดสรรเนาะเพราะเพิ่นมีบ้านหลังน้อยไว้แล้วหลังหนึ่งอยู่พู้นนะครับ สวยงามมากๆครับแปลงนี้สวยงามมากๆผมมั่นใจแฮงนะครับว่าแปลงนี้สิสำเร็จสุดๆเลยแหละ นะครับผมก็ยินดีนะครับผมกับเจ้าของแปลงนะครับผมยินดีกับพี่ออสนะครับผมที่เพิ่น อยู่ต่างประเทศเนาะก็ได้เก็บเฮ็ดงานเก็บเงินนะครับผมส่งมาให้ทางบ้านได้ค่อยๆพัฒนาที่ดินเจ้าของอย่างน้อยๆนะครับผมก็มีการนะครับผมบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ได้แล้วเนาะ บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ได้แล้วต่อไปก็คือการเริ่มลงพืชนะครับผม เริ่มลงต้นไม้ เริ่มลงพืชเริ่มลงต้นไม้พอแต่เริ่มลงพืชเริ่มลงต้นไม้แล้วนะครับความเขียวชอุ่มก็สิเกิดขึ้นบัดนี้แล้วมันก็สิงามนะครับผม พูนพี่ออดเพิ่นกำลังนะครับผมเพิ่นกำลังจัดการเรื่องระบบน้ำระบบประปาให้อยู่นะครับผม กำลังจัดการเรื่องระบบน้ำให้อยู่นะครับผมน้ำก็ดีดีนะครับ สุดยอดเลย เพิ่นเริ่มปลูกแล้วนะครับนี่เห็นบ่ ตรงขอบขั้นขอบหยังนี่เริ่มสิมีตะไคร้เริ่มสิมีอิหยังแหละนี่ผมได้รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมเรื่องของการเฮ็ดห้องน้ำของการเฮ็ดบ้านนะครับแล้วก็รีวิวต้นไม้เพิ่นไปแล้วไปตามเบิ่งเด้อครับเด้อคลิปแรกที่อยู่ในไอYouTube นั่นแหละ เพีย ต้นไม้ก็สั่งมาคักเลย <laughs> สุดยอดแห่งนะครับผม โอ้ ต้นไม้นี่สิบ่มัน200ต้นพุ่นบ่ครับนี่ ยาวยาว เฮ็ดหยังครับพ่อ มันเป็นหยังครับ
เดินน้ำจาก บาดาล
อืม
ไหนมันแล่นสายยาง
ครับ
ไหนมันแล่นกับสายยาง
โอ้ว่าสิไปสัมภาษณ์พ่อ ไปมาเฮาแล้วมาเฮาแล้ว นะครับผมไป เดี๋ยวเฮาเบิ่งภาพมุมสูงประกอบกันไปนะครับผมมุมสูงนะครับผมค่อนข้างนะครับผม สิออกมาสวยมากๆเลยสำหรับแปลงนี้นะครับผมสำหรับแปลงนี้ งานออกมาดีแฮงนะครับผมกะโดยทีมงานช่างเบียร์นะครับผมช่างเบียร์ชูโชคทวีทรัพย์นะครับผม กะ สถานีต่อไปนะครับผมที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเจอกันกับงานโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่3ไร่ขุดสระขนาดใหญ่ครับผมในงบประมาณแค่ 100,000 บาทนะครับผมถ้าติดตามชมกันนะครับผมสำหรับแปลงที่เดชอุดมนะครับผม พี่น้องก็มีคนถามเข้ามาหลายเนาะเรื่องของราคาแปลงนี้นะครับผมราคาแปลงนี้นะครับผมในพื้นที่3ไร่นะครับผม inbox มาถามดีกว่านะครับผมเพราะว่า บางเทื่อบอกราคาไปแล้วพี่น้องก็สิว่าราคามันสูงเพราะมันมีงานแก้งานหยังนำเนาะมันหลายอย่างเนาะครับเนาะมันเป็นงานแก้ของเก่างานเพิ่มเติมอื่นๆเข้ามาอีกเนาะประมาณนี้ ก็ถือว่าผมถือว่าเป็นราคาที่บ่ได้แพงหลายเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ผมเขาเอิ้นว่าอยู่ในพื้นที่บริการอยู่แล้วนะครับผมจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษเลาะๆนี่ผม สิบ่คิดราคาแพงเพราะว่าผมอยากให้พี่น้องนะครับผมพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องไกลบ้านเจ้าของได้มีการเฮ็ดเกษตรแบบต้นทุนบ่สูงแฮงนะครับผมสามารถสมดุลสู่คนสามารถเอื้อมถึงได้บ่ได้แม่นว่าราคาที่สิแบบว่าสูงลิบหลิ่วเนาะประมาณนี้ นะครับผมโอ้ตก โอเคครับผมพี่น้องนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณคนดูทุกท่านนะครับผมขอบคุณ FC ทุกคนครับขอบคุณ FC ทางไกลเนาะทางต่างประเทศนะครับผมขอบคุณพี่ออสจากเกาหลีนะครับผมขอบคุณ พี่น้องนะครับผมที่ไปหากินไกลบ้านนะครับผมแล้วก็ได้เบิ่งคลิปได้แชร์คลิปนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกลับมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านกลับมาหาความสุขอยู่บ้านกันนะครับผมอยู่ฝุ่นสู่งานกันมาเต็มที่แล้วเมื่อยคักๆแล้วนะครับผมฝ่าวเก็บเงินเก็บคำนะครับผมมาหาซื้อที่ซื้อทางนะครับแล้วก็มาเฮ็ดบ้านหลังน้อยๆเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนะครับผมตามความฝันมาเฮ็ดตามความฝันหมู่เฮานะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ถาอยู่บ้านนี่ละนะครับผมมาหาร่วมตัวกันกินข้าวปลากันอยู่บ้านเนาะ อยากให้วิถีชีวิตแบบเก่าๆแบบนั้นกลับมาอีกเทื่อนึงนะครับผมก็ฝากกันไว้ส่ำนี้ครับผมดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อช่วงนี้นะครับผมฟ้าฝนก็เริ่มมากันแล้วนะครับผมบางหม่องก็หนาวหนาวบางหม่องก็ฮ้อนฮ้อนนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมด้วยความปรารถนาดีนะครับผมจากหลุนชูโชคทวีทรัพย์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ